สวัสดีครับนี่คือถนนหมายเลข 12 นะครับที่ภาคกลางอำเภอ กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับถนนหมายเลข 12 ไปทางนี้ไปอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้นะครับเป็นวันพฤหัสบดีนะครับเป็นตลาดแลง นะครับตลาดนัดเย็นนะครับของอำเภอกุฉินารายณ์หรืออำเภอบัวขาวนะครับ อยู่บริเวณลานเจ้าปูนะครับลานศาลเจ้าปู อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ เป็นตลาดนัดครับคนหลายเป็นตลาดใหญ่ด้วยครับมื้อนี้สิพาพี่น้องเบิ่ง ตลาดนะครับเป็นตลาด นัดยามมื้อแลงนะครับ ของวันพฤหัส นะครับอันนี้คือทางเข้า นะครับเริ่มเลยหวัดดีครับ บ้านข้าวจีเป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้
หวัดดีครับ
สวัสดีครับปั้นข้าวกี่
<laughs> บ้านข้าวจี
ครับ ตลาดแรงบัวขาว
สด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 
สดได้ใหม่ๆนัดวันพฤหัส
ตลาดนัด วันพฤหัสอำเภอบัวขาวทุกมื้อวะ
ยังมาแรง
ทุกมื้อบ่ครับอยู่นี่วะ
บ่ยังมาแรงครับมาแรงเฉพาะวันพฤหัส
ยังมื้อแลง ยังมื้อแลงทุกวันพฤหัสบ่แม่นทุกมื้อว่าผิดเนาะ
แมน ครับ
ปั้นเท่าไหร่ล่ะครับนี่
10 บาทครับ
10 บาทเท่านั้นโอ้เหลืองห่วยๆเป็นตาแซ่บเนาะกลมดีขนาดเลย
โอ้ย
โอ้นะครับเด้อเอา10 บาทนะครับนี่เซล10 บาทเอาข้าวจีอยู่ทางเขานี่ละทุกวันพฤหัสตอนเย็นเด้อ
แมนบ่ผิดหวัง
เอามาเลยพี่น้องว่าผิดหวังครับได้กินแน่นอน ได้กินแน่นอน
แซ่บครับดึงหูออก
แซ่บคักที่
บ่อยากออก
แซ่บคักกันไหนก่อน
ดึงหูออกบ่อยากออก
ถึงหูออกไม่ใช่ออก
มันแซ่บ
เอาคุณพ่อเจ้าของได้เด้อ
ขายดี
ขายดีเนาะ
ครับ
10 บาทเท่านั้นเด้อเนี่ยเอา
แม่นครับ
กำลังขี่ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับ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  ด้านนี้กับผลไม้ได้ครับเด้อโอ้ผมทุเรียนเนาะ เป็นแต่กินครับเดี๋ยวทุเรียนนะ แกให้อย่างดีนะครับ
เลือกเลยค่ะหมอน
เริ่มแต่เท่าใดขึ้นไปเนาะนี่200ป่ะครับเริ่มแต่200เด้อ
เนื้อพอดีกินค่ะเป็น
พอดีกินเลยเอากำลังซื้อครับเอาผลไม้ผลไม้
ขนมโบราณน้ำตาลปั้น
เอา แม่นหยังคือขันดีแท้
เฮ้ยเป้าได้พร้อมกินได้พร้อมเลยไง
กินได้พร้อมเป้าได้พร้อม
แม่นครับ
ขนมโบราณมา
หาขนมโบราณ โบราณกับว่ามันหลายร้อยปีแล้วล่ะ
หลายร้อยปีแล้ว
เพราะว่าอาจารย์เขาก็ว่าถึงอาจารย์เขาอย่างเนาะ
อันจักบาทเหรอครับนี่
นี่10 บาท20 บาทคือเขาละ10
9 บาท
บาทก็มี20 บาทก็มี
เป่าได้พร้อมที่ <laughs> กินได้ปะ
เอาได้พร้อมนี่ดิ เอาขนมไหม
กินได้ โอ้เป่าได้พร้อม9 บาทขนมโบราณ
ขนมโบราณน้ำตาลปั้น
มาแต่โบราณ 50-60 ปีแล้ว
โอ้มีหลายปีแล้วว่ามัน
มีขายอยู่นี่เนาะ หลายเพิ่นตลาดนัด โอ้สายไม่ได้เลยเปิดเพลงอ่ะปลาสลิดป้าเป็นแต่แซ่บเลยครับ บางบ่อบ่ครับอยู่บ่ โอ้กิโลเท่าไหร่ล่ะครับนี่
โลละ240ครับ
240เนาะ ปลารสก็มีแนวหายากปลาเสื่อมมีหมดกิโลเท่าไหร่ครับปลาเสื่อม
เทียมโลละ400ครับ
400เนาะ ปลาหยังครับนี่
ปลาจีนครับ
ปลาจีนกิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละ180ครับ
ตลาดนัดวันพฤหัสตอนเย็นนะครับเด้อพี่น้องอยากกินปลามาเลยเด้อครับเด้อเอา อยู่ที่นี่แหละนะครับปลาช่อนก็มีเนาะ ผู้ขายออกจักหน่อยได้ว่าผู้ขาย <laughs> นี่ผู้ขายเนี่ย เอาผู้พ่อค้าขายปลาครับผู้ชายขายปลา <laughs> เป็นแต่ผู้ยิ่งอ่ะผู้ชายด้วยนี่ นี่ขายเป็น แต่แซ่บเด้อเอาแซ่บแซ่บเด้อ
แซ่บปลาครับ
แซ่บปลาแซ่บปลา
ผู้ค้าผมก็จะแซ่บนะครับ
ฮะ
ผู้ค้าผมก็จะแซ่บ
<laughs> โอ้นี่แม่นหยังครับผัดไทยบ่ครับ
ผัดมาม่าจ้ะ
บ่แม่ ฮะ
ผัดมาม่าจ้ะ
โอ้ผัดมาม่าจักบาทเหรอครับ
20 25ค่ะ
20 25ได้ผัดมาม่าครับ ตลาดนัดวันพฤหัสเอาเป็นขนมนะครับเด้อเอาผัดมาม่าแถวนี้ผัดมาม่า ผลไม้
ไข่ปลา ซ้ำนี่บ่น้อง แม่น มันคนมัก
ผลไม้ อันนี้เป็นขนม
อันนี้แม่
อาหารสำเร็จ
โอ้ดีใจนั่นเด้ออ้อมหอยได้จ้า
ออมหอยบ่ครับ
อ้อมหอยแม่ไม้ได้จ้า
ออมหอยใหม่ๆเลย
อันนี้อ้อมผักกีเหล็กจ้าอันนี้อ้อมกระดูกหมูขึ้นมาใหม่ได้จ้า
ซื้อมาใหม่เนาะ
จ้า
โอ้ผมบอก
อันนี้ก้นปลาได้จ้า
เดี๋ยวผมออกบ่ได้หรอกครับเพราะว่าเพลงเขาผม ตลาดนัดวันพฤหัสในมื้อแลงอันนี้หอยแมลงภู่เด้อพี่น้องเด้อ สุกแล้วบ่ล่ะนี่
รู้แล้วครับ
โอ้สุกแล้วถุงละ40 บาทสุกกินได้เลยเนาะ
ครับ
อันนี้หอยแครงบ่ครับบ่ โลเท่าไหร่ครับหอยแครงเนี่ย180 บาทนะครับหอยแมลงภู่สุกพร้อมกินเลยอย่างนี้เอา ตลาดนัด ขนมหวานบ่แม่นี่
ค่ะ
ขนมหวานนะครับเด้อ
ขนมไทยค่ะ
เป็นตาแซ่บแน่เนาะขายได้เลยครับ
ห่อละ2 บาท
ห่อละ2 บาทเด้อนะครับเอาไส้กรอก
เงิน2 บาทยังเหลืออยู่กับขนมไทยนี่ละค่ะ
โอ้ ซื้อได้ขนมไทยเนาะ2 บาทเนาะแม่เนาะ
แมนค่ะ
อันละ2 บาทขนมไทย
อันละ2 บาท3 บาท
2 บาท 3 บาทโอ้แม่ยัง
อย่างอื่นเขาขึ้น5 บาทเบิดละค่ะ
ขายให้ถืออยู่เนาะ
ค่ะยังขายมีราคาต่ำค่ะ
ยังขายมีราคาซ้ำนี่เอาหายากเด้อซื้อน้ำแม่เพิ่นนี่เด้อเอา 2 บาทได้กินขนมครับ
แมนค่ะ
ตลาดนัดยามมื้อแลงตอนเย็นนะครับเด้อ
ผู้เฮ็ด ค่ะผู้เฮ็ดก็หายากพอสมควรอยู่
เอา หายากพอสมควรนะแม่ที่ใส่ขอนะครับเด้อสุกแล้วก็มีเนาะ
ค่ะสุกแล้ว
ขอเท่าไหร่ล่ะครับ
คนละ10 บาทสองห่อ 20 บาทค่ะสามห่อ
ขอละ 10 บาท 2 ขอก็ 20 บาท ขอละ10 บาท2 ขอก็20 บาท 3 ขอก็30
ค่ะ
บาทโอ้
หกห่อ50 บาทค่ะ
6 ขอ50 บาท อบอย่างดีโอ้เป็นแต่แซ่บนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกมื้อบ่ครับวันพฤหัสนี่ทุกมื้อบ่
ค่ะ
ทุกวันแหนมก็มีนะครับเด้อย่ำบ่ลาบ่หรือยังก่อนสลัดครับโอ้สลัดโลน
ครับมีสลัดโลสลัดผลไม้
กล่องเท่าไหร่ล่ะนี่
กล่องละ30
กล่องละ30ไม่แพงนะครับเด้อสลัดโลนสลัดผลไม้ เอาอาหารเพื่อสุขภาพด้วยครับเด้อนี่เด้อคุณน่ะ จะน่าเป็นประโยชน์ด้วยนี่แนวใส่นี่เด้อนี่คุณน่ะถั่วแดงถั่วนี่
ใส่ตัวแนว
ใส่ตัวแนวแอปเปิล <laughs> แอปเปิลก็ใส่นี่ถือว่า เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับเด้อเอาถูกๆครับ20 25นะครับ
อันนี้เป็นประโยชน์กับพี่นะจ้า
พลังหนุ่มนะเป็นพลังหนุ่ม <laughs> พลังหนุ่มครับ อันนี้มันหยังว่าเป็นประโยชน์อันนี้
ขนมกุ้ยช่ายจ้า
โอ้กุ้ยช่ายโอ้ยน่าเป็นประโยชน์แล้วเนี่ย
แม่นบ่
แม่นกล่องเท่าไหร่ล่ะ
ปักแค่สี่กล่องละเต้าหา
เอ้ยกล่องละเศร้า แน่
เต้าหาแน่
เศร้าหาแน่
เต้า
เศร้าแน่เศร้าหาแน่
เต้าหาแน่
เอานี่แหละเดี๋ยวเป็นประโยชน์ เอา
หาคือกันเนาะพี่เนาะ
เอา ขอบคุณหลายนะครับพี่ เดี๋ยวผมเบิ่งไก่ก่อนทางนี่นะ นี่ ผมเบิ่งไก่ก่อนโครงไก่อบป้าโต้เบิ่งได้นะครับเด้อ โอ้นะครับ10 บาท10 บาทนี่หมายว่าตัวนี้บ่ครับบ่
แม่นค่ะ
คือถือนะครับ เพิ่งกันนะผม ปีนเบิ่งได้เด้อ มันถูกมันเป็นเนื้อได้ไหมเนาะ
โครงไก่
โอ้เป็นโครงแต่เนื้อได้เนื้อติดกินได้เด้อนี่10 บาทเท่านั้นข้าวเหนียวก็10 บาท เอาตลาดนัดวันพฤหัสยังมาแรงครับพี่น้องอยากกินเด้อ10 บาทเท่านั้นเด้อไก่อบถังบนถังบักไง นั่นคืออบถังนะครับเด้อ เป็นตัวก็ตามราคาเนี่ยบ่ครับบ่ อันนี้ครึ่งตัวเนาะ60 บาทเนาะตัวหนึ่งก็120ตัวละ50 บาทก็ได้แล้วแต่ขนาดเนาะแม่เนาะ โอ้เหลืองเลย ไก่อบถังนะครับบ่มันอบโอ่งเนาะอบถังโอ้เป็นตะกินเป็นตะแซ่บเนาะ150บ่แม่
120
โอ้120 120เนาะ ครึ่ง120ขอบคุณหลายครับเด้อ คุณนะครับเป็นตาแซ่บอีหลีเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ บ่ได้เศร้ามือเลย เอา ว่าตัวนี่น่าเป็นตาแซ่บนี่
นัว
พอเท่าไหร่ล่ะครับ
อันละ80ค่ะ
พอละ80เอาไปแล้ว ค่อยๆกินกับน้ำพริกแซ่บเลยเด้เนาะเพียงแต่ผักขี้เหล็กก็ได้เนาะ แม่นหยังถุงใหญ่ๆนี่ครับ
พะโล้ขาหมูกับไข่ค่ะ
โอ้ต้มเนื้อก็มีเนาะ
แม่จะต้ม
ถุงละ50 บาทเด้อโอ้เป็นตาแซ่บตลาดนัดวันพฤหัสเด้อครับเด้อแม่นหยังครับนี่ก้อย
ชุดลาบก้อย
ชุดลาบก้อยก็มีเอา ครบทีมตัวนี้เนาะ
จ้ามี
อยากกินมาเลยเด้อเอา
มีดีที่อยากครบ
ตลาดนัดวันพฤหัสยามมื้อแลงครับทุกมื้อทุกวันพฤหัสเนาะ
ค่ะ
เอาน้องเพิ่นเด้อนี่เด้อ เอาสวยๆเด้อครับเด้อเอาบ่ได้เศร้าเมื่อดอก <laughs> ขายดีนะครับเด้อ โอ้ปลาหมึกเป็นตาแซ่บไปเนาะบาดนี้เนาะ
มีคิวหมาล่าไหมคะ
มาล่ามาล่าไม่ใช่ปลาหมึกเนาะ <laughs> โอ้ยผู้เฒ่าแล้วว่าจังอย่างเนาะมาล่ามาล่าครับ ก็ต้องใส่เงินนะครับสแกนเอาก็ได้เด้อนี่เด้ออ่ะ สแกนได้สแกนได้ มาล่ามาล่าขายดีครับมาล่านี่ นั่นอย่างนอนนี่เนาะย่ำบ่นี่เนาะ ย่ำบ่ครับบ่
จ้ายำค่ะ
โอ้ย่ำนะครับเด้อ อันติดอยู่นี่แพ้แว่นี่คือสแกนบ่ครับนี่ โอ้บทใส่เงินสดก็ได้สแกนย่ำนะครับ ขายเท่าละจักบาทกินไปแล้วครับย่ำนี่
30 40 50 ค่ะ
โอ้ 30 40นะครับเป็นตาแซ่บเนาะอันนี้ย่ำเล็บมือนางบ่ล่ะบ่
อันนี้ยำปลาหมึกยำรวมยำเล็บ
โอ้ยำปลาหมึกยำรวมยำเล็บมือนางอีพี่ครับเล็บมือนางเด้อ เอาตลาดนัดยามมื้อแลงนะครับวันพฤหัสอำเภอบัวขาวหรือกุฉินารายณ์เด้ออยากกินย่ำมานี่ครับ เอาถูกๆนะเริ่มแต่30ขึ้นไปเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
เอา แซ่บๆแซ่บๆ โอ้แม่นหยังคือลุ่มหลายแต่นี่ไหมป้าตัว ขีดละ40ซี่โครงหมูทอดโอ้เป็นตาแซ่บอีหลีตัวนี้
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้วอ๋อได้แล้วครับของไผของแม่บ่ครับ <laughs> โอ้เอาไปกินเลยโอ้เป็นตาแซ่บอีหลี
แซ่บส่วนย่างจ้าไหนบ่แซ่บก็เอามาจ้า
บ่เอามาเลยกินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้เนาะ
จ้า
โอ้แซ่บเลยนี่เนาะ นี่เลิกเรียนใหม่ๆกำลังหิวข้าว <laughs> เอาไปกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแม่หนึ่งไว้ถ่าอยู่เฮือนแซ่บ
ได้ลูก
เอา
เอาหมู40ครับ
เอาหมูด้วยเนี่ยเอาขายดีขายดีซี่โครงหมูทอด อาหารทะเลทั้งพี่เอา อาหารทะเลครับตลาดนัด น้ำมือแรงวันพฤหัสได้ครับเรื่องปลาทูสด นะครับปลาหมึก120 200เอาถูกๆสดๆจากทะเลเลยเนาะแม่เนาะ สดๆจากทะเลนะครับด้วยเอา ตลาดวันพฤหัสนี่แหละ เอา โอ้ท่านข้าวมันไก่นะครับนี่เด้อ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่เป็นแต่แซ่บเนาะนี่เนาะโอ้ กล่องเท่าไหร่ล่ะครับ
ใหญ่30 บาท
กล่องใหญ่30 บาทนะครับเด้อเอาข้าวผัดก็มี
กะเพราไข่ดาวกล่องละ40ค่ะ
40เนาะ
กะเพราหมูสับไข่ดาว
หมูสับไข่ดาว โอ้ผมติดเสียงเพลง เพิ่นเปิดเพลงอยู่ไส
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
นู่นน่ะข้างในนู่น
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชาตังลาวของเรานะครับ
ขนม
เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
<laughs> ขนมนะครับ
บางคนนั้นไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับ
ถั่วเหลืองไส้ถั่วเหลืองไส้เข้ม
วันนี้เรามีต้นเฉาก๊วยนะครับเอามาให้ดูด้วย
5 บาทชิ้นละ 5บาทคือ
บางคนนั้นเคยกินแต่เฉาก๊วยแต่ไม่รู้ว่า
โอ้ถูกป่ะครับเอิ้นขนมหยังครับ
เฉาก๊วยนั้นเขาทำมาจากอะไร
กะหรี่พับนะครับกะหรี่พับ
เฉาก๊วยนั้นนะครับ เป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก
เอา5 บาท 5 บาทเท่านั้นมีหลายใส่ครับมีหลายขนาดเด้อ
ประเทศจีน
ตลาดนัดวันพฤหัสบดียามวันแลงครับเอาพี่น้องอยากกินมาเลย
นะครับ เรานำเข้าจากประเทศจีน บางคนไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยแวะมาก่อนครับ
นะครับขอบคุณหลายล่ะ
แวะมาดูต้นเฉาก๊วยนะครับ แล้วก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
ปลาหมึกลูกชิ้นเป็นตาแซ่บ 10 บาทว่ะ
แตกต่างกันยังไง
ครับ 10 บาทเท่านั้นเด้อครับเด้อโอ้ไม่ใหญ่ๆก็10 บาทเนาะ
ทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน
ใส่กรองนี่เลย
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว
15 นะครับเด้อเอา มีเมื่อตัวแนวตลาดนัดวันพฤหัสนี่มาแรงครับเอามาเลยมาเลย
ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวาน
หลายๆหลายๆ เอาขายดีแล้วล่ะเด้อ
อันนี้
บ้าบิน
ประโยชน์ของเฉาก๊วย
แซ่บบ่
นะครับ
ประจำเลยบ่ <laughs> ขาประจำเลย
ก็ลองแวะมาชิมก่อน
โอ้ยแซ่บเลยขนมบ้าบินนี่ครับวิธีทำสดๆเลยเด้อกล่องเท่าไหร่ล่ะ20 บาทบ่
บางคนบอกอากาศเย็น
20 บาทขนมบ้าบินครับแซ่บเลยครับขนมบ้าบินนี่เด้อ
ใช่ไหม เฉาก๊วย
มีเผือกมีข้าวโพดเอานี่
แก้ร้อนในได้นะครับ
น้องเพิ่นเฮ็ดสดๆเลยนี่ครับเด้อ
เขาบอกว่าเฉาก๊วย เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ย
นี่ครับปรุงสดๆเลย
จะไปขับของเสียภายในร่างกายออกนะครับจะไปขับของเสียภายในร่างกายออก
เอาเบิ่งจักหน่อยเด้อล่ะเด้อ นี่ครับ
เพราะฉะนั้น
1 2 3 4 มี5 ถาดเนาะ
ท่านที่ผ่านไปผ่านมา ลองมาชิมกันดูนะครับ
มี 5ถาดขนมบ้าบิน
ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า
โอ้นี่เผือกบ่
เฉาก๊วยที่ไหนก็ตาม
แม่นครับผม
โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะเผือกนี่เนาะ
นะครับเมื่อท่านได้กินเฉาก๊วยที่ไหนก็ตาม
เป็นแต่แซ่บขนาดเลย
คำแรกนะครับต้องเฉาก๊วยก่อนเลย
เผือก
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับให้สังเกตดูนะครับถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นั้น
เบิดมือละหลายป่องบ่ล่ะนี่
เหนียวนุ่มอร่อย
เบิด
จะไม่เละแข็ง
10 กว่าโลอะ
โอ้10 กว่าโลเป็นโลเลยเนาะ
กระด้าง เฉาก๊วยทั่วๆไป
ขายดีนะครับเด้อเนี่ยบ่โดนครับ
เราต้องลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
มาอุดหนุนกันหน้านะครับ
นะครับ
20 บาทขนมบ้าบิ่นนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่ ยังไม่เคยกินเฉาก๊วยแท้ๆลองมาชิมลองมากินดูว่าเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชาตังราว
เอา ผมบ่ต้องใส่เงินก็ได้บ่ครับบ่
อร่อยจริงหรือเปล่า
โอ้ใส่แกนเลยบ่ใส่เงินสดก็แล้วซุมื้อนี้เนาะ
เฉาก๊วยครั้งต่อไปก็อย่าลืมนะครับเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชาตังราว
20 บาทใส่แกนได้นะครับเด้อเอา มันสะดวกสบายเลยซุมื้อเนาะ
นะครับเฉาก๊วยชาตังราว
ขอให้มีโทรศัพท์เนาะ
ตราเพชร
แม่นครับ
เอานี่น้องเพิ่นบ่ได้ถือเงินมาเลยโทรศัพท์เครื่องเดียวผมว่ามันแง่ใช่หยังเมื่อกี้นี่
รับรองว่า
ใส่สแกน โอ้ยสะดวกสบายเนาะ
สำหรับ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
เอานี่ครับโอ้นี่ซื้อนี่สุกแล้วเอา
ที่ยังไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย
ขายดีขายดีขนมบ้าบินนะครับเด้อเอาขอบคุณหลายละ
วันนี้เมื่อท่านมาถึงณที่นี้แล้วนะครับ แวะมาชิมเฉาก๊วยกันก่อน เฉาก๊วยชาตังราวนะครับ
เอาทางพี่มันหยังครับคือตัด
เฉาก๊วยแท้นะครับ
ขนมหยังเนาะนี่
สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับ
โอ้ยโรตีโรตี
วันนี้ เป็นโอกาส
โรตีสักบาทละครับนี่
นะครับเรามีต้นเฉาก๊วยให้ท่านได้ดูได้
กล่อง 25
โอ้ 25 บาทเนาะ
ชมกัน นะครับ
25 บาทโรตีนะครับเด้อ 5 บาท
ว่าเฉาก๊วยนั้นหน้าตาเป็นยังไง
10 บาทก็ได้
นะครับวันนี้มาแวะดูต้นเฉาก๊วยกันนะครับรับประทานเฉาก๊วยอร่อยๆกัน
โรตีโรตี
สำหรับท่านที่มากันหลายๆคนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ลองแวะมาชิมกันสักถ้วย ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า นะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับเป็นเฉาก๊วย
ข้าวกล่องบ่ครับบ่
รับอะไรดีคะ
แท้ นะบางคนอาจจะบอกเอ๊ะเฉาก๊วย
ข้าวกล่องเนาะ
ใช่ค่ะ
แท้เป็นยังไง
กล่องเท่าไหร่ล่ะครับ
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมี
แล้วแต่
เนี่ย
เฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
อย่างเลยค่ะมันจะไม่เหมือนกันค่ะ มันมีหลาย
คือถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเนื้อจะเหนียวนุ่ม
เริ่มจากเท่าไหร่ครับเริ่มจากเท่าไหร่
55 บาท
จะไม่เละแข็ง
โอ้ 55 บาท
กล่องแล้วก็
กระด้างนะครับ
เป็นข้าวกล่อง
จะมีเกี๊ยวซ่ากล่องละ 50
เมื่อท่านไปกิน
โอ้น่ะก็เฮ็
บาท
เฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่
ดสดๆเลยตัวน่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
สดๆเลยเอาข้าวกล่องเลยครับนี่เด้อ
ลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
เกี๊ยวซ่าร้อนๆนะค
เกี๊ยวซ่า
ทำไม
ะ
ร้อนๆเกี๊ยวซ่าร้อนจักบาทแล้วครับเกี๊ยวซ่านี่
กล่องละ 50 บาท
เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
กล่องละ 50 ค่ะ
กล่องละ50นะครับอันนี้เป็น
เนื้อจะเหนียวนุ่ม
ไส้หมู
ข้าว
อร่อย
แน่นๆค่ะ
จะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดที่ท่านเคยกิน
เอาน้องเพิ่นผัดสดๆเลยน่ะเด้อ เอาบ่ต้องถือเงินก็ได้ครับ
มา นะครับ
สแกนเอาเด้อนี่เด้อมีสแกนให้
นอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายนะครับ
สบายเลยทุกมื้อนี่สะดวกสบายเด้อกำลังผัดอยู่ครับ
เช่นแก้ร้อนใน
อ้าวถือว่าผัด
แก้ไข้หวัดลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบ
ดีๆ ขอบคุณหลายละ
เบาหวานนะครับอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วย
คนกำลังมาครับกำลังมาเลิกเรียนกำลัง
ผ่านไป
เลิกเรียนหลายๆพัก ประเภทผักเลยทั้งหมดเลย
นะครับ
โอ้15 บาท
เย็นนะครับ ท่านต้องไปแช่ไว้
กำลัง เนาะ
ใต้ช่องฟรีซนะครับ
ถูกๆครับ พริกก็มีเอา10 บาท5 บาทขึ้นไปเด้อ
จ้า
<laughs> บักแตงขายดีบ่ครับบ่ ขายจังไดครับบักแตงนี่
30ค่ะ
กิโลบ่
จ้า
โอ้เป็นกิโลเนาะ ผมนึกว่าขายเป็นหน่วย
บักแตงพันธุ์มันแซ่บ
<laughs> บ่แม่บ่แม่ได้ละไป
บ่
แซ่บบักแตงพันนี่มันอ่อนบ่ครับบ่
เออนี่หลาย
กิโลเท่าไหร่ล่ะครับน่ะ
30ค่ะ
โอ้กิโลละ30กิโลละ30เอาเลือกเลยเลือกเลยครับแตง นั่นหยังล่ะครับนี่ผลไม้บ่
ต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้น
ผลไม้ผลไม้
จะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่
เอา
จะมี
30 40บักนัดแกนบักนัดจะมีบ่
ใบ สีดำ
นี่บ่ครับโอ้นี่แซ่บได้แกนแล้วเนาะ
เฉาก๊วยชากำลังเท่านั้น
เอาเป็น ยาระบายอย่างดีเลยครับเด้อท้อง
ต่างกันเสีย
กินสับปะรดที่มีเยื่อใยสูง
นะครับ
นะครับ
ใช้ยางเฉาก๊วย
ท้องไม่ผูกนี่เอานี่
เพราะฉะนั้นความ
ท้องไม่ผูกมีแต่ระบายท้องดีจังเลย
แมนครับ
โดดเด่นของเฉาก๊วย
อันนี้คือคุณพ่อวันนี้กำลังกัน เขาเอิ้นว่าหยังก็ปาดบักนัดบ่ครับบ่
กำลังปอกครับ
อาศัยความชำนาญขนาดเลยเด้อครับนั่นเด้อป้าตัว <laughs> ธรรมดาไปปาดผมไปเคยไปปาดผมเหลือน้อยหน่อยเลยผมหั่นอ้อมหั่นอ้อมแม่เหลือหน่อยนึงเลย
ครับ
ที่จะตาปาดเป็นตาแซ่บน้อยนี่ครับ
ฉ่ำๆเลยครับ
โอ้หน่วยเท่าไหร่แล้วครับนี่เป็นหน่วยนี่
โลเป็นโลละสี่
โลเท่าไหร่ครับ
โลละ40
โอโลละ40ด้วยครับด้วยปาดแล้วก็มีนี่ครับ
ฉ่ำๆเลย
เอาเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ในการทานครับผลไม้นี่ถือว่าประโยชน์40ขอบคุณหลายแม่ครับ ฮอทดอก ฮอทดอกฮอทดอกโอ้หลายเลยนี่5 บาท5 บาท ฮอทดอกฮอทดอก ฝั่งทางเราไป แมงกะพรุนโอ้ยน่าสนใจด้วย แมงกะพรุนไม้ละ10 บาท
ครับ
โอ้แมงกะพรุน โอเคไง ผมนึกว่าทำอะไร <laughs> โอ้ เราอยากออกกล้องมาได้นะ แม่นบ่กล้าถ่ายเอาแล้วนะ <laughs> เราบ่กล้าถ่ายแล้วนะ เราเลยบอกถ่ายทั้งหลังผมก็ได้คุณว่า <laughs> โอ้ยเราอยากออกกล้องมาได้เอาแม่งกับพุ่นบ่ครับบ่
เนาะ
ไม่เท่าไรล่ะครับ
มาละ10 บาทจ้า
โอ้ย 10 บาทถูกๆเนาะ แนวมาจากทะเลได้ครับ
10 ไม้แถมหนึ่งจ้ะ
10ไม้แถมหนึ่ง
แม่นครับ
ขายดีได้ครับโอ้นะครับเอาปิ้งอันนี้ซื้อว่าปิ้งสุกแล้วบ่ครับนี่บ่
ยังครับต้องเอามาปิ้งอีกทีหนึ่งครับ
โอ้หมายความว่าไปปิ้งพุ่นเนาะ
แม่นครับ
มันกำลังปิ้งครับน้องกำลังปิ้งเด้อ อันนี้10 บาทแม่งกระพุ้นอย่างเดียวแม่บ่ แม่งกระพุ้นอย่างเดียวแล้วไม้ละ10 บาทถูกๆครับเอาของทะเล หากินยากแล้ว เบิ่งก่อน วิธีปิ้งนี่ เฮาจะได้ฮู้จักว่ามันสุกแล้วครับมันเป็นขาวๆโอ้มันหดลงจักหน่อยมันสุกบ่
มันสิหดลงจักหน่อยครับ ครับ แม่นครับ
มันสังเกตบ่ออกเนาะมันสิบ่ใหม่เลยเนาะ
บ่ครับ มันไม่โดนมันก็จะบ่เหลือหยังเลยครับ
แม่งกระพุ้นนะครับเนี่ย โอ้เอาไว้โดนสิบ่เหลือหยังเลย <laughs> มันสิเหี่ยวลงเรื่อยๆบ่
มันจะเหี่ยวลงเรื่อยๆครับ
โอ้นะครับอาจจะว่ามันเหี่ยวหมดเด้อ <laughs> มันสิบ่ได้กิน นี่ครับเอาแม่งกระพุ้นเด้อ โอ้เพิ่งมาเห็นนี่แปลกๆแปลกๆนี่เนาะ เอาน้องนักเรียนเพิ่นนี่อยากออกคลิปอยู่บ่ล่ะ <laughs> ฮะอันไหนก็
ครับคอลลาเจนมันสูงครับ คอลลาเจนสูงครับ
โอ้คอลลาเจนสูงเนาะ อันเมื่อกี้นี่เราย่างมาเราจะออกคลิปเนาะบ่ได้ <laughs> เอาน้องนักเรียนบ่อยากออกครับบ่เป็นหยังหรอก
ได้หรือแยกครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับผม
แมงกะพรุน
ไข่ปลาหมึกค่ะไว้ก่อนค่ะ สั่งได้ค่ะร้อนๆเลยค่ะ
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกทอดจ้าสั่งได้ลูก
ครับ อ่านอยู่โดนปะทูแล้วเนี่ย
กี่บาทคะ มี60กับ100ค่ะ
60กับ100 บาทละเอา
ได้เลยไหมลูก
60ไข่ปลาหมึก
ไข่แท้ค่ะพี่ไม่ผสมแป้ง
ไข่แท้ไข่แท้ ของแท้เลยเนาะ
จ้าสดๆเลยจ้า
สดๆเลยเนี่ยไข่ปลาหมึกโอ้ยแซ่บเลยนี่
แยกไปเนาะลูก
ไข่ปลาหมึกนะครับเริ่มเท่าไหร่ก็แม่นี่
60กับ100จ้า
60ก็100 บาทนะครับเด้อไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึกทอด
ครัวนงนุชฝากด้วยค่ะ
ครัวนงนุช
ไข่ปลาหมึกทอด
ครัวนงนุชอร่อยสุดยอดเอาน้ำจิ้มซีฟู้ด
ช่องยังจ้า
ซ่องเขาก็เปิดนครตะล่อนตลาดขอบคุณหลายๆครับ
ฝากร้านน้ำไม้
เอาขอบคุณหลายเด้ออย่าลืมนะครับไข่ปลาหมึก60 100แซ่บๆเอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้า อันนี้ร้านนี้ใหญ่จ้า
ชึบ ปลาทูปลาทู
ตัวมันตัวหอมครับ
ปลาทูหอมปลาทูอย่างดี นั่นหยังครับเนี่ย
นี่ครับ
ใช่ไหม
หอมแดงครับหอมแขก
โอ้หอมแดง
หอมแขกครับ
ผมนึกว่ามันซอยปลาทู อันนี้ปลาทูหอมป่ะครับผม
ประมาณก็หอมจ้ะ
ตัวเท่าไหร่ล่ะครับ
50ครับ
50 บาท มีเครื่องเคียงอย่างดีบางนาว ไปข้าวเหนียวจ้ำแซ่บเลยนี่เนาะ อันนี้เข่งเท่าไหร่ครับนี่
3 แพ็คครับ
30 35 3เข่ง100เอา นี่นะครับแซ่บๆเลยปลาทูหอมเด้อ ตลาดนัดวันพฤหัสบดีครับยามมื้อแลงพี่น้อยจะกินมาเลยปลาทูหอม สดๆ ขายดีได้หลายเด้อขอบคุณหลายๆครับ มาทางผีก่อนครับบัดนี้ โอ้ย
เบื้องจ้าหนูบ้าบิน
ตามหมดสายไฟละบาดนี้
ค่ะ
อันนี้ห้องเป็นอย่างนี้ครับขนมบ้าบิ่นบ่
ค่ะหนมบ้าบิ่นค่ะแล้วก็ขนมเบื้อง
โอ้ทำสดๆขนมเบื้องขนมบ้าบิ่นเนาะ
ค่ะ
ไม่เฮ็ดสดๆเลยเนาะนี่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
สดๆเลยเด้อครับเด้อเอา ตลาดนั้นมันพฤหัสนี่มื้อแรกนะครับเด้อเอาตลาดนี่แหละบ้าบิ่น นะครับกินแล้วอร่อยเนาะ
ค่ะ
แซ่บเลย
บ้าบิ่นมะพร้าว
ขายจักบาทละครับ20 บาทบ่
กล่องละ 20จ้า
ชุดละ20 บาทเอาก็ถือว่าบ่แพงได้ขนมเบื้อง อาหารไทยเอาขอบคุณหลายๆล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้นี่วิธีทำได้นี่เอาเบิ่งจักหน่อย อันนี้เป็นบ้าบินเวลานี่
อันนี้เบื้องค่ะ
โอ้ขนมเบื้องเนาะ อันนี้เป็นเตาแบบไหนครับนี่ เตา
เตาแก๊สค่ะ
โอ้เตาแก๊สเตาแก๊ส ท่านสมัยเนาะ นี่ครับกลมดีเนาะ ถือว่าเสี้ยนแล้วได้กลมขนาด
<laughs>
โอ้นี่ครับเอาเฮ็ดประจำเด้อน้องเฮ็ดประจำสิเสี้ยนเลยเนี่ยขนมเบื้องนี่ครับสิสำเร็จแล้วเด้อนี่เด้อ เอาเนี่ยกำลังทำครับเอาขอบคุณหลายๆล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ อาหารสำเร็จอาหารไทยมีหมดนี่ ผัดบักเขีย แซ่บบ่ครับ
แป๊บนึงได้ไหม
ขาประจำเลยเนาะ
จ้ะ
เอาตลาดเย็นวันพฤหัสตลาดแรงตลาดแรงตลาดนัด ขายดีนะเบิ่งนี่ เป็นอาหารไทยขายดีแล้วครับอันนี้หมดแล้วนี่เอากำลังเฮ็ดมาใหม่เด้อนี่ น่ะ50 บาทขึ้นไปได้ครับเด้อ50 40มีหมดครับอาหารไทย <laughs> เอาละครับกูกำลังนี่ถาดนี่กูกำลัง ปรุงมาเด้อนี่ถาดนี่ โอ้ <laughs> สดๆเลยเนาะ นั่นนะครับกูเค็ดได้สดๆเลยอาหารไทยครับ ความอร่อยความแซ่บบ่ผิดหวังครับ เอา ตลาดนัดวันพฤหัสบดียังมาแรงพี่น้องมาเลยอาหารไทย เอานี่ละนี่ละ
ครับร้านนมผัดเป็ด
โอ้นี่บ่ นุ่มผัดเผ็ด นุ่มผัดเผ็ดแกง40 บาทหากันไปนุ่ม นุ่มนี่คือผู้ผัดอยู่นี่บ่ครับ
แม่นครับผม
โอ้นี่เด้อนุ่ม <laughs> เจ้าของร้านแหละครับเด้อ เอาอันนี้เป็นแม่บ้านกำลังขายอยู่ขายดีครับเนี่ยหมดแล้ว เฮ็ดมาเติมได้เนี่ยเด้อ
ไปเรื่อยๆค่ะ
พลังหนุ่มพลังหนุ่มไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณหลายครับ
อันนี้ไม่เอา
โอ้แม่ค้ามาซื้อไปกินบ่ครับแม่ค้ามาซื้อไปกินบ่ แม่ค้าหิวข้าว <laughs> หอยแครง โอ้หนูก็ใหญ่โลด180เผือก <laughs> เอา100อาหารทะเลทั้งหมดครับมีหมดเลยนี่หอยลายก็มีนะครับเด้อ หอยลายหอยลายหอยลาย เอาราคาถูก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  กำลังมาครับผู้คนกำลังมานะครับตลาดนัดวันพฤหัสบดี ย่ำมือแรกย่ำมือแรก เดี๋ยวนะครับอีท่าอยู่ในเสียงเพลงเพิ่นเข้ามา อ้าวเขียงหมูเขียงหมู กิโลเท่าไหร่ล่ะกิโลเท่าไหร่ โอ้โห140เนาะเอาเขียงหมูนะครับเด้อ เอา โอ้พูด เมืองผู้สับ แข็งแรงแข็งแรง ผู้สับแข็งแรงขนาดเลย เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ครับสีหน้าเกินไปนะครับเด้อเอา คลิปแรกครับ จบไว้สักก่อนครับเดี๋ยวพี่น้องที่ตามคลิปที่2นะครับตลาดนัดวันพฤหัสบดีนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ อาจที่ได้หลายคลิปครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ